ช่วงรู้ทันป้องกันได้
ในช่วงของรู้ทันป้องกันได้นะคะ ก็มาดูกันค่ะกับทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เตรียมความพร้อม สี่ ด้านปรับโควิดสู่โรคประจำถิ่นภายใต้แนวคิด Health for Wealth นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็บอกว่าทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีการเสนอผ่อนคลายมาตรการต่างๆ เพื่อรองรับการเดินหน้าไปสู่โรคประจำถิ่นอย่างปลอดภัย ภายใต้แนวคิด Health for Wealth ใช้สุขภาพสร้างความเข้มแข็งประเทศนะคะ ก็คือประชาชนปลอดภัย เศรษฐกิจไทยเข้มแข็ง ประเทศไทยแข็งแรง โดยมีเป้าหมายเพื่อคืนระบบบริการทางการแพทย์และสาธารณสุข ให้กับประชาชนทุกคน ผู้ป่วยทุกโรค ได้ใช้บริการตามปกติ เนื่องจากโรคโควิด สิบเก้า ลดความรุนแรงลงมากนะคะ ไม่ทำให้เกิดอาการรุนแรงจนกระทบกับการรักษาพยาบาลโรคอื่นๆอีกต่อไป โดยจะมีการเตรียมความพร้อมมาตรการทั้งสี่ด้านก็คือ หนึ่ง มาตรการทางด้านสาธารณสุขนะคะ ก็เดินหน้า Universal Vaccination นะคะ เร่งการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้ได้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปรับระบบการเฝ้าระวังเน้นการระบาดเป็นกลุ่มก้อนและผู้ป่วยปอดอักเสบ ผ่อนคลายมาตรการสำหรับผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศ ปรับแนวทางการแยกกักผู้ป่วยและกักกันผู้สัมผัสนะคะ สอง ก็คือมาตรการทางด้านการแพทย์ ปรับแนวทางในการดูแลรักษาโควิด สิบเก้า แบบผู้ป่วยนอก เน้นดูแลผู้ป่วยที่มีอาการเสี่ยงรุนแรง แล้วก็มีอาการรุนแรง ผู้ป่วยภาวะลองโควิด มีการปรับมาตรการการดูแลผู้ป่วยทั่วไป ไม่ต้องตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ยกเว้นว่ามีอาการหวัดนะคะ หรือว่าสงสัยว่าติดเชื้อระบบทางเดินหายใจ ผู้ป่วยในหรือว่าผู้ป่วยที่จะต้องเข้ารับการผ่าตัดจะตรวจ เอ ที เค หรือว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ ตามความเหมาะสมนะคะ เพื่อความปลอดภัยต่อผู้ป่วยรายอื่น รวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์นะคะ สาม ก็คือมาตรการทางด้านกฎหมายค่ะ สังคมและองค์กร โดยบริหารจัดการด้านกฎหมายเพื่อลดความสูญเสีย และเพิ่มประสิทธิภาพระบบสาธารณสุขนะคะ ซึ่งคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติก็จะมีการพิจารณาเสนอปรับให้โควิด สิบเก้า จากโรคติดต่ออันตรายเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังค่ะ รวมไปถึงมาตรการผ่อนคลายทางสังคมนะคะ ลดการจำกัดการเดินทาง และการรวมตัวของกลุ่มคนหมู่มาก ซึ่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมา สบคได้เห็นชอบให้พื้นที่นำร่องท่องเที่ยว และพื้นที่เฝ้าระวัง เปิดสถานบันเทิง ผับบาร์คาราโอเกะ อาบอบนวด หรือสถานบริการอื่นที่มีลักษณะคล้ายกันได้โดยจะต้องปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนด แล้วก็เน้นย้ำในมาตรการ สอง ยู ก็คือ Universal Prevention แล้วก็ Universal Vaccination นะคะ และข้อที่สี่ค่ะ มาตรการทางด้านการสื่อสารทุกภาคส่วนร่วมกันสร้างความรู้ความเข้าใจและพฤติกรรมให้ประชาชนสามารถดำเนินชีวิตร่วมกับโควิด สิบเก้า ได้นะคะ โดยการสื่อสารประชาสัมพันธ์ในเชิงรุกเพื่อสร้างความร่วมมือของประชาชนในแต่ละช่วงเวลานั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของการเตรียมความพร้อม สี่ ด้านในการปรับโควิดสู่โรคประจำถิ่นนั่นเองนะคะ